คำถามที่ว่าทำยังไงให้ศาสนาพุทธ เป็นสิ่งที่เหมาะกับคนหนุ่มสาวในยุคสมัยนี้ได้เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ในบ้านเราถามกันมานานแล้วนะครับผมแล้วก็บางครั้งก็ออกจะไปในเชิงวิจารณ์มากกว่าว่าทำไมเด็กสมัยนี้ไม่สนใจศาสนากันเลยทำไมไม่เข้าวัดกันเลย แต่จริงๆแล้ว ก็ต้องถามกลับมาว่าศาสนาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองพอที่จะตอบโจทย์ให้คนในยุคนี้แล้วหรือยัง
ติดตามพื้นที่ชีวิตตอนแด่หนุ่มสาว วันพุธที่ 29 พฤษภาคม 4 ทุ่มครึ่งทางไทย PBS